ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับความสำคัญของระบบประสาทกันเลยนะคะ ระบบประสาทเป็นศูนย์กลางที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย โดยทำหน้าที่ประสานสัมพันธ์ระหว่างอวัยวะสัมผัสกับอวัยวะควบคุม ซึ่งควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ การทำงานของต่อมและระบบต่างๆ ภายในร่างกายค่ะ ส่วนประกอบของระบบประสาทมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะคะ หนึ่ง ระบบประสาทส่วนกลาง ประกอบด้วยสมองและไขสันหลังค่ะ สอง ระบบประสาทส่วนปลาย ประกอบด้วยเส้นประสาทที่เชื่อมต่อสมอง และไขสันหลังกับอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกายค่ะ สาม ระบบประสาทอัตโนมัติ ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายใน เช่น หัวใจและระบบย่อยอาหารค่ะ การทำงานของระบบประสาทนะคะ ระบบประสาทจะใช้เซลล์ที่เรียกว่าเซลล์ประสาท ในการส่งสัญญาณไปทั่วร่างกาย ส่งข้อความจากส่วนต่างๆของร่างกายไปยังสมอง จากสมองกลับออกไปยังร่างกายเพื่อบอกว่าร่างกายต้องทำอย่างไรผ่านสมอง ผิวหนัง อวัยวะ ต่อม และกล้ามเนื้อ รับรู้ความรู้สึกต่างๆ เช่น ความเจ็บปวด ตา หู ลิ้น จมูก และเส้นประสาททั่วร่างกายค่ะ
ต่อมานะครับ ระบบประสาทส่วนกลางประกอบด้วยสมองศูนย์กลางการควบคุมที่ซับซ้อน บรรจุในกะโหลกศีรษะ เจริญเติบโตเต็มที่ราว สิบแปดถึงยี่สิบ ปี แบ่งเป็น สาม ส่วนหลักคือ สมองส่วนหน้า ซีรีบรัม เกี่ยวกับความจำ ความฉลาดไหวพริบ และการรับความรู้สึกต่างๆ ทาลามัส เป็นสถานีและถ่ายทอดความรู้สึกไปยังซีรีบรัม ไฮโปทาลามัส ควบคุมอุณหภูมิ การเต้นของหัวใจ ความดันเลือด ความหิว การนอนหลับ ฮอร์โมน การย่อย ความสมดุลน้ำ และอารมณ์ สอง สมองส่วนกลาง เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวและของลูกตาและม่านตา สาม สมองส่วนท้าย ซีรีเบลม ควบคุมการประสานงานของกล้ามเนื้อและการทรงตัว พอน ควบคุมการเคี้ยว การหลั่งน้ำลาย การหายใจ การฟัง การเคลื่อนไหวใบหน้า และสะพานเชื่อมสมองกับไขสันหลัง เมดัลลาออบลองกาตา ควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติ เช่น การหายใจ การไหลเวียนเลือด การเต้นของหัวใจ การไอ การจาม การกลืน ไขสันหลัง ท่อที่ต่อจากก้านสมองส่วนท้ายลงมาในช่องกระดูกสันหลัง ทำหน้าที่เชื่อมต่อรับส่งกระแสประสาทระหว่างสมองกับส่วนต่างๆของร่างกาย ควบคุมปฏิกิริยารีเฟล็กซ์หรือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าทันทีโดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งจากสมอง เช่น ชักมือหนีโดยของร้อน
ระบบประสาทส่วนปลายประกอบด้วยเส้นประสาทสมอง เส้นประสาทไขสันหลัง หน้าที่นำความรู้สึกจากส่วนต่างๆของร่างกายเข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลางและส่งไปยังอวัยวะต่างๆครับ เอ่อหนึ่งเส้นประสาทสมอง มีทั้งหมด สิบสอง คู่ เกิดจากก้านสมองบางคู่ทำหน้าที่เกี่ยวกับประสาทรับความรู้สึก บางคู่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและใบหน้าศีรษะครับ บางคู่ทำหน้าที่เกี่ยวกับประสาทรับความรู้สึกและการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ สอง ระบบประสาทไขสันหลัง คือเส้นประสาทที่ไขสันหลังมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด คู่ หน้าที่รับความรู้สึกจากอวัยวะต่างๆ ส่งเข้าสู่ไขสันหลัง และนำคำสั่งจากไขสันหลังไปควบคุมกล้ามเนื้อในอวัยวะต่างๆครับ
ระบบประสาทอัตโนมัติ หรือระบบประสาทพาราซิม มีหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในร่างกาย สามารถควบคุมเองได้โดยสติ ระบบนี้มีความสำคัญในการผ่อนคลายร่างกายและฟื้นฟูพลังงานพาเทติก ระบบประสาทอัตโนมัติทำการทำงานเป็นอิสระอยู่นอกเหนืออำนาจของจิตใจ โดยการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ ทั้งสองส่วนจะปรับเปลี่ยนการกระทำของอวัยวะต่างๆ ให้ทำงานเหมาะสมกับสภาพหรือสภาวะร่างกายที่กำลังเป็นอยู่ และให้มีการประสานงานกันเป็นอย่างดี ระบบประสาทอัตโนมัติแบ่งการทำงานออกเป็นสองส่วนคือ ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานเมื่อร่างกายเผชิญความเครียดเช่นหัวใจเต้นเร็ว รูม่านตาขยาย สอง ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงานเมื่อร่างกายผ่อนคลาย เช่น ช่วยย่อยอาหาร ลดการเต้นหัวใจ ทั้งสองระบบทำงานร่วมกันเพื่อรักษาสุขภาพของร่างกาย ควบคุมการทำงานภายใน โดยไม่ต้องอาศัยการสั่งจากสมอง
ต่อไปนะคะจะเป็นการสร้างเสริมและดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาทค่ะ ก็คือการระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุโดยบริเวณหัว บริเวณต้นคอและบริเวณไขสันหลังค่ะเพราะอาจจะทำให้เกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะ เช่นการสวมหมวกนิรภัยขณะขี่รถจักรยานยนต์หรือใส่เข็มขัดนิรภัยขณะโดยสารรถยนต์และขับรถยนต์ค่ะ ต่อไปก็คือการหลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติดทุกชนิดและงดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพราะแอลกอฮอล์จะเป็นสารเสพติดที่มีฤทธิ์กดประสาทเมื่อดื่มในปริมาณมากและระยะยาวจะทำให้ระบบประสาทถูกทำลายได้ค่ะ และอย่าลืมทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อบำรุงสมองของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ในสไลด์นี้นะคะจะพูดถึงอาหารที่ช่วยบำรุงสมองค่ะ ซึ่งอาหารที่ช่วยบำรุงสมองที่แนะนำนั่นก็คือ ปลาที่มีโอเมก้าสามค่ะ เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน ปลากระพงขาว เป็นต้นค่ะ ถัดไปเป็นถั่วเมล็ดพืช ผักใบเขียว ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ แล้วก็ไข่ค่ะ ธัญพืชไม่ขัดสีเช่นข้าว ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อะโวคาโด อาหารที่จำเป็นต่อสมอง เคล็ดลับที่เพิ่มคือการทานอาหารเช้า เพราะอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ ช่วยให้สมองได้รับพลังงานที่จำเป็นสำหรับการทำงาน เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารที่มีน้ำตาลสูง และอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
การฝึกสมองค่ะ ห้า วิธีง่ายในการฝึกสมองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่น การเรียนภาษา การเล่นดนตรี หรือการลองทำอาหารสูตรใหม่ๆ ช่วยเสริมสร้างเชื่อมโยงของเซลล์สมอง อ่านหนังสือ การอ่านช่วยกระตุ้นจินตนาการ ความคิด และเพิ่มความรู้ใหม่ๆ ให้กับสมอง ออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง ทำให้สมองทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
What do I wear? I only told you twelve times. The first dress that you put on is still your best find. We've been sitting in this dressing room for hours. I need a break, baby. I don't have the.